ท่านผู้ชมครับก๋วยเตี๋ยวเนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์ที่ทำมาจากแป้ง แล้วกว่าจะได้แป้งเนี่ยก็จะต้องใช้ข้าวเจ้าผ่านโรงงานในการผลิตแป้ง ซึ่งมันมีน้ำเสียออกมามากมายด้วย มีโรงแป้งแห่งหนึ่งที่จังหวัดพะเยาเขาสามารถนำน้ำเสียเนี่ยมาสร้างเป็นพลังงานได้ เราไปชมกันเลยดีไหมครับ
คุณพี่ขาน้องสงสัยจังเลยค่ะว่าเวลาเดินผ่านโรงงานผลิตแป้งทีไรทำไมทำไมถึงได้กลิ่นตุๆยังไงชอบกลแล้วชาวบ้านที่อาศัยอยู่แถวนั้นเขาไม่ต้องทนเหม็นแย่หรอคะเนี่ยเอหรือว่าจะเป็นกลิ่นจากคุณพี่กันแน่คะเนี่ย
อ้าวพี่อาบน้ำแล้วนะจ๊ะน้องจ๋าไม่เชื่อลองดมดูก็ได้จ้ะเพราะกลิ่นที่ว่านะเป็นกลิ่นจากน้ำเสียในกระบวนการผลิตแป้งมันสำปะหลังต่างหากซึ่งหากโรงงานไม่มีระบบการกำจัดน้ำเสียที่ดีแล้วล่ะก็ย่อมส่งผลต่อมลภาวะและสิ่งแวดล้อม แต่น้องไม่ต้องห่วงนะจ๊ะเพราะเดี๋ยวนี้โรงแป้งหลายแห่งเขาตระหนักถึงเรื่องนี้ดีจึงใช้เทคโนโลยีมาจัดการน้ำเสียยังไงล่ะจ๊ะน้อง
เทคโนโลยีแก๊สชีวภาพเนี่ยเป็นเทคโนโลยี ในการย่อยสลายสารอินทรีย์ของจุลินทรีย์ประเภทที่ไม่ได้ใช้อากาศในการย่อยสลายในสภาวะที่ไม่ใช้อากาศเนี่ย สารอินทรีย์ที่ถูก กลุ่มของจุลินทรีย์ที่ย่อยสลายตัวนี้ ก็จะผลิตออกมาเป็น แก๊สชีวภาพแก๊สชีวภาพที่มี ส่วนประกอบของมีเทนประมาณ หกสิบห้าถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยสามารถจุดติดไฟ ได้นะฮะเพราะฉะนั้นเวลามันจุดติดไฟได้ มันก็สามารถที่จะให้ พลังงานในรูปของพลังงานความร้อน หรือพลังงานกลหรือ พลังงานไฟฟ้าได้ครับ
ไม่น่าเชื่อใช่ไหมล่ะจ๊ะว่าเดี๋ยวเนี่ยเขามีเทคโนโลยีก้าวไกลที่สามารถจัดการน้ำเสียได้อย่างสมบูรณ์แบบเลยทีเดียวละจ้าโดยขั้นแรกน้ำเสียจะไหลเข้าไปในบ่อหมักกรดอินทรีย์บ่อนี้และจะใช้เวลาในการย่อยสลายประมาณหนึ่งวันจากนั้นพวกกากตะกอนที่ย่อยสลายยากจะตกอยู่ที่ก้นบ่อซึ่งตะกอนส่วนนี้สามารถนำไปเป็นปุ๋ยได้เป็นอย่างดีเลยละจ้า และเมื่อแยกตะกอนออกไปแล้วก็ยังมีส่วนที่เป็นน้ำเหลืออยู่น้ำส่วนนี้ก็จะถูกปั๊มเข้าบ่อหมักแบบ เอ พลัส ซึ่งบ่อนี้จะมีแบคทีเรียอาศัยอยู่เป็นล้านตัวนะครับไว้คอยกัดกินและย่อยสลายกรดอินทรีย์ให้กลายเป็นก๊าซชีวภาพมาเก็บไว้ในพลาสติกนี้โดยพลาสติกก็จะยุบตัวลงก็เมื่อมีการนำก๊าซไปใช้งานยังไงล่ะจ๊ะ
อืมอย่างนี้ก็ดีนะสิคะไม่มีกลิ่นเหม็นรบกวนใจแถมยังได้ก๊าซชีวภาพมาผลิตกระแสไฟฟ้าใช้ในโรงงานได้อีกงานเนี้ยคงจะประหยัดค่าไฟฟ้าไปได้เยอะเลยสิคะเนี่ย
โรงงานแป้งศรีสยามนี่นะเป็นโรงงานที่ ผลิตพวกแป้งข้าวเหนียวแป้งข้าวเจ้านะแล้วก็เส้นหมี่ค่าไฟฟ้านี่เดินอยู่ประมาณเกือบเกือบสองแสนบาทนะฮะ ตอนนี้เซฟมาได้ประมาณเดือนละหกหมื่นเนี่ย
ยังยังไม่พอนะครับไม่เพียงประหยัดค่าไฟฟ้าเท่านั้นนะจ๊ะน้องจ๋าแต่ระบบนี้ยังดีกว่าระบบเติมอากาศตรงที่ไม่ต้องเสียค่าพลังงานเพื่อใช้ในการบำบัดน้ำเสียอีกรอบหนึ่งด้วยละจ้า
ระบบบำบัดแบบเก่าที่นิยมใช้โดยทั่วๆไปถ้าหากว่าน้ำเสียมีความเข้มข้นสูง แล้วก็มีพื้นที่ในการบำบัดน้อยก็จะต้องมีการบังคับอากาศลงไปในน้ำหรือบังคับให้น้ำขึ้นมาสัมผัสกับอากาศในอากาศที่เขาต้องการคือออกซิเจนเพราะฉะนั้นถ้าหากว่ามันต้องบังคับลงไปก็ต้องใช้เครื่องจักรกล ซึ่งเครื่องจักรกลก็ต้องการพลังงานโดยเฉพาะยิ่งพลังงานไฟฟ้าถ้าหากว่าเราใช้วิธีแบบนั้นบำบัดน้ำเสีย นะเพื่อทำให้น้ำสะอาดเนี่ย น้ำเสียที่เราไปบำบัดเนี่ยมันสะอาดก็จริงนะฮะแต่ว่า มันต้องใช้พลังงานนะฮะ
น้ำเสียก็กลายเป็นน้ำใส แถมได้พลังงานอย่างนี้ น้องว่าคุณพี่เนี่ยน่าจะลองเอาตัวไปผ่านระบบบำบัดนี้หน่อยนะคะเผื่อจะได้ผิวหน้าขาวใสขึ้นมาบ้างยังไงล่ะคะ
อ้าวนี่คนนะไม่ใช่น้ำเฮ้อ
น้ำเสียจากโรงแป้งจึงไม่สร้างมลพิษ และก็ยังนำมาสร้างมูลค่าเพิ่ม โดยการหมักเป็นก๊าซชีวภาพ มาผลิตเป็นไฟฟ้าใช้ในโรงงานได้อีกที อย่างนี้สิครับ ถึงเรียกว่ารู้ค่าพลังงานอย่างแท้จริง
ร่วมสร้างสรรค์รายการโดย บริษัทปตทจำกัดมหาชน